Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา 1,000 บาทเดือนละ1รางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ ว้าวชายเกิลนี่มันงานอะไรกันเนี่ย
โหย นี่มันนิทรรศการตัวผิดพลาดของ Trevor Henderson ตัวใหม่นี่นะ
โอ้โห
ฉันชอบนิทรรศการนี้มากเลย
งานใหญ่มาก ใช่ดูสิโอ้ยละลานตาไปหมด
ใช่ดูสิ มีครบทุกตัวใหม่เลยอะ
โอ้โหมีบ้านเดินได้ด้วย
เฮ้ยนี่มัน milk walker
อ้าวเหรอฉันก็คิดว่าบ้านเดินได้
แต่ดูไปดูมา มันก็เหมือนบ้านอยู่นะเนี่ย
บ้านต้นไม้ปะเนี่ย
มี หลังคา
โอ้ยใช่บ้านต้นไม้ไหม
เอ้ย นี่มันขาของ milk walker แดงขนาดนี้
กระแทก กระแทกกระแทก
เฮ้ย
โอ้ยเราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีเนี่ยนี่มีทุกตัวไหมเนี่ยชายเกิลงานนี้
ฉันว่ามีทุกตัวใหม่เลยนะ
โอ้ยว้าวงานใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ยใช่
โอ้ยเราเริ่มจากตัวไหนก่อนเราจะรีวิวตัวไหนก่อนเนี่ย
ฉันว่าดู milk walker ก่อนไหม ฉันชอบมากเลยอะ
งั้นเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่า
โหยเจ้าบันนี่
อะไร
ดูดิ ฉันว่าตัวเนี้ยเหมือนจริงมากเลยอะ
โอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเหมือนจริงเนี่ยชายเกิลมันจะมีตัวจริงอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยในงานนี้เนี่ย
อืมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทางนี้
นี่ไงตัวจริง โอ้ยตัวจริงไม่ขยับด้วยอ่ะ
โอ้
โหใช่ตัวจริงจริงหรือเปล่าไหนลองยกดูดิอุ้ยใช่แล้วฉันว่ามันเดินได้
โห ตัวไหนเหมือนตัวจริงที่สุดเนี่ย
นี่ไงตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
ก็มันคือตัวจริงไม่ใช่หรอ
<laughs> โอ้ยถ้างั้นก็ตัวนี้ชายเกิล โอ้ยตัวนี้มีข้อต่ออะไรเรียบร้อยด้วยอ่ะ
โหยคนสร้างตัวนี้นี่แบบสร้างได้เป๊ะมากเลยอะ
อุ้ย ใช่หน้าตาก็คล้ายๆใช
ดูสิขนาดหน้าตายังเหมือนเลยอะ เดน
่ โอ้ยดูเท้าดิมันทำจากอะไรเนี่ย
เดน
โอ้ย
โอ้ย เธอทำพังปะเนี่ย
ดูน่ากลัวมากอ่ะ แล้วตัวนี้ชายเกิล
ไหน
นี่ไม่เหมือนจริงเหรอตัวนี้
เฮ้ย ตัวนี้ก็ออกคล้ายๆนะ แต่หัวมันใหญ่ไปหน่อยอะ
โอ้หัวใหญ่
เฮ้ย
แปลว่าฉลาด
สงสัยในเนี้ยนมเต็มกล่องแน่เลย ใหญ่ขนาดนี้
<laughs> อย่างกับบ้านเดินได้แน่
<laughs>
โอ้ยอุ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่
ไหนไหนอะ
นี่ไงริมซ้ายสุดที่อยู่กับตัวจริงเลย
โอ้
ตัวนี้ทำออกมาดูอัปลักษณ์อัปลักษณ์
เฮ้ย ยังเอากระเบื้องมาต่ออ่ะบันนี้ดูดิตรงเนี้ย
ใช่ อุ้ยเตะ
<laughs>
เตะ
โอ้ย
<laughs> อุ้ยมันลอย อุ้ยยกมือได้ด้วย
โอ้โห
โอ
โอ้ย้ระวังมันหลุดนะ
ย ฉันว่ามันฉันทำพังแล้วแหละชายเกิล
ดูดิมันไม่เหมือนเดิมแล้วว่า
มันไม่เหมือนเดิมอุ้ยแต่ว่าฉันชอบตัวนี้เลยตัวตรงกลางชายเกิลเหมือนจริงที่สุดเลย
ฉันก็ชอบตัวตรงกลางเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อดีกว่า
ป้าปะ
โหยแมงมุมเหมือนจริงมากตัวนี้
ใช่ ดูดิมันชักใยศพเหมือนกันเลยอะ
โอ้ยเอ๊ะตัวนี้มันตัวจริงนี่นาชายเกิล
เอ๊ะแต่ว่า เอ้านี่เมื่อกี้ฉันดูตัวนี้บันนี่
เอาเหรอ
นี่อ่ะดูชักใยศพดิแต่ว่า
ลุง
ทำไม
แยมเชอรี่ติดปากแล้วลุง
<laughs> ทำไมเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้เป็นศพอันนี้คนหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้คนปะเนี่ยเอ้ยอันนี้คน
ลุง เอ้า
ชายเกิล
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้วอันนี้น่าจะเป็นด็อกเตอร์ที่ไว้สร้างตัวนี้แน่เลยเนี่ย
อืม ลุงสร้างตัวเองขึ้นมาเหรอเนี่ย
โอ้ยมีตัวโคลนนิ่งด้วย
โอ้ย
โอ้ยไอ้ที่ขาวๆนี่คงเป็นตานะตาแมงมุมแน่เลย
เฮ้ยใช่ยังเหมือนเลยอ่ะดูดิ
แต่ฉันว่าเขาก็ทำไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะเนี่ย
อืม
ก็ว่าทำไมก็เป็นตัวที่ผิดพลาดนี่เนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่ดูชักใยศพอันนี้ศพของจริงกับตัวนี้คือ อันนี้ศพจริงกว่า
เออฉันว่า จริง <laughs> อันเนี้ยคือศพจริงกว่าอันนี้ยังศพปลอม
<laughs> อันนี้ศพจริงกว่าแต่แมงมุมปลอมอันเนี้ย
อืม
โอ้ยสวยหมดทุกตัวเลยอะ
เฮ้ย ใช่นี่บันนี่ว่าแต่พวกตัวจริงพวกเนี้ยทำไมมันหยุดนิ่งหมดเลยอะหรือว่าเขาฉีดยาสลบมันไว้หรอ
อะไร ฉันว่าเขาคงฉีดยาสลบไว้แหละสตาร์ฟเอาไว้จะได้ไม่ต้องเดินหนี
อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละ หุย
หืมหืม
หุย
อะไรอะ
ไปดูตัวอื่นกันดีกว่า
ปาไปดูกันเถอะ
หุยนี่ตัวอะไรเนี่ยอย่างกับหนูเลยตัวนี้
โอ้ย นี่มันเจ้า yoyo
อ้าว yoyo หรอกเหรอ
โห yoyo มีหลายแบบเลยอะ
โหอย่างกันนี่หนูเลยหนูในเรื่องทอมแอนด์เจอรี่อะชายเกิล
เอ้ยเจอรี่ใช่ปะ
ใช่เหมือนเลย
อืม
ดูดิ
อันนี้มันคือการ์ตูนเกิล
หรอเหมือนหมีมากกว่า
เอ้ยอันนี้เหมือนหมีว่าแต่ทำไมนี่ลากอะไรมาด้วยอะ
อันนี้หนู อุ้ย
เอ้ย
คอหลุดมาเชียร์
เออ เฮ้ยนี่ต้องเป็นศพที่มันฆ่าแน่ๆเลยอะ
เธอรู้ได้ยังไง
ก็ฉันเดา
โอ้ยเธอเดาได้แม่นมากฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ตัวนี้เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนหนูเลยเนาะ
อืมฉันก็ว่าเหมือนหนูผสมหมี
เออหมีใช่ส่วนตัวนี้เหมือนหนู
เออแล้วตัวเนี้ยล่ะใส่กระโปรงด้วย
ตัวนี้เหมือนอะไรเนี่ยเหมือน
แต่ว่า วันนี้มาดูข้างหน้ามันสิ
ไหน
มาดูมาดูนี่เร็ว เอ้ย
อะไร
เนี่ยดูดิทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
หน้ามันดึกดื่ย
<laughs> มีขนตาด้วยอ่ะ
โอ้ยงอนเชียวนะ
อืม
โอ้ยอุ้ยส่วนตัวนี้ก็ขยับใหญ่เลยดูดิดุกดิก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 
<laughs> ตัวนี้ฉันว่าทำจากไม้แน่เลยอ่ะ
ทำไมอะชายเกิล
ก็ดูสิตรงตัวมันเหมือนไม้เลยอ่ะอุ้ย
โอ้ยอุ้ย
มันนี่
เฮ้ย
ทำไมฉันตีแล้ว
เฮ้ย
มันเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ย
เฮ้ย ฉันว่าตัวนี้มีชีวิตแน่เลยชายเอ้ย
เนี่ยว้าย อุ้ย
ชายเกิลเธอทำอะไร
มันนี่
อะไร
ฉันแค่ตีมันเองนะ
แล้วตัวเนี้ย อุ้ยตัวนี้ก็มีชีวิต
อุ้ย อุ้ยตัวเมื่อกี้มันหายไปแล้วอะ
เธอทำมันตาย
เฮ้ย
แต่ตัวนี้มีชีวิตเจ๊ก็งั้นตัวนี้ก็คงเป็นตัวจริงที่โดนสตาร์ฟไว้ใช่ไหมเนี่ย
อืมฉันว่าน่าจะใช่นะ
โอ้ยมีแยมสตรอเบอรี่บนหน้าอีกแล้ว
เฮ้ย นี่มันนี่
อุ้ยหายไปแล้วด้วยเลียมันเลียแยมสตรอเบอรี่
เอ้ยเฮ้ย
ฉันว่าเราไปดูตัวต่อไปดีกว่าชายเกิล
นี่ โอเคโอเคป่ะ
โอ้ยตัวกินเหรียญเหมือนจริงมากตรงนี้
ใช่ โอ้ยน่ารักจัง
โอ้ยเอ้ยหรือว่ามันตัวจริง
เอ๊ะฉันว่าอันเนี้ยตัวจริงดูดิยืนบนเก้าอี้ด้วยอ่ะมีโซฟาให้นั่งด้วย
อ้าว ใช่
หืม
นี่นั่งโซฟา
เฮ้ย เธอเข้าไปนั่งได้ด้วยโผล่มาแต่หัว วันนี้เธอทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ยมันโยกเยก
อุ้ย
โยกเยกเหมือนตุ๊กตาหน้ารถฉันเลย
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยโยกเยกอีกแล้ว
เฮ้ยตัวมันเท่าหัวเธอเลยอ่ะเมื่อกี้
ตัวมันเล็กกว่าชายเกิล
เออ
อุ๊ย
อันนี้เป็นตัวผิดพลาดแน่เลย
ใช่ชายเกิลดูดิมันทำจากอะไรอะลูกโป่งเหรอไส้กรอก3อันย้อมสีขาว
ฉันว่าใช่แน่เลย โอ
โอ้ยแล้วแกนมันทำจากอะไรเนี่ย
้
สปริง
อืม
โอ้ยจมูกแดงแดง
เนี่ยสปริง
โอ้โหเหมือนจริงมากเลยนั่นเนี่ย
ทำไมตัวนี้ต้องพิเศษได้นั่งโซฟาด้วย
ก็มันตัวเล็กไงตั้งข้างล่างมันไม่ดีไงชายเกิล
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วเราเหลือตัวสุดท้ายปะเนี่ย
เอ้ยนี่เหลือตัวเฮาเกส
นี่ไงตัวผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่นี่เป็นคุณพี่ที่มาด
<laughs> อ๋อ
ู เนี่ยคุณพี่เขามองใหญ่เลยอะคอเคล็ดแล้วเนี่ย
โอ้ยคอเคล็ดหมดแล้วเนี่ยมองแบบเชิดเชิดนะเชิดเชิด
โอ้โห ฉันว่ามันน่าจะสูงมากอะคุณพี่เลยแบบมองสูงสูง
อุ้ยนี่ทำจากหินนะเนี่ย หินอ่อน
อืมโอ้โหเธอทุบมันระวังแตกนะ
โอ้ยจะว่าเหมือนตัวจริงมากเลยเนี่ยยืนเทียบตัวจริงเนี่ย
โอ้ยจริง
โอ
สีแบ้บยังเหมือนเลยอะดูดิเทียบกัน่
ย ใช อุ้ยดูตามดิตามถลุนออกมาตัวนี้
เป๊ะ เฮ้ย
โอ
โอ้
ย
นี่ไงมันเป็นผีตาโปน
เออฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละโอ้ยงานนี้ดูอลังการทุกตัวเลยนะเนี่ย
ตาโปนเหมือนกันเลยอะ อืมว่าแต่ทำไมงานนี้คนมาดูน้อยจัง
นั่นนะดิชายเกิลฉันว่าช่างมันเถอะชายเกิลฉันว่าเรามาถ่ายรูปกับตัวละครพวกนี้ดีกว่าจะได้มีรูปถ่ายกัน
อืมดีเลยดีเลยบันนี่
มาชายเกิลยืนนะ
ได้เลยฉันจะยืนประจำตรงนี้นะ
โอเคหันหน้ามานี่
วันนี้เธอถ่ายเลย
จ่ายแล้วนะ
ฉันจะยิ้มแล้วนะ
1 2 3โอ้สวยมากชายเกิลถ่ายฉันบ้างถ่ายฉันบ้าง
ว้า ได้ได้ได้ ไหนไหนมันนี่เธอยืนตรงกลางเลย
ยืนตรงนี้นะ
ใช่ใช่ยืนตรงกลางแล้วบอกมันเลย ยิ้มนะ
ยิ้ม
หนึ่งสองสาม
ยิ้มแล
เฮ้ยบันนี่
้วอะไร
เฮ้ยข้างหลังไปดูข้างหลัง
อะไร อะไรเอ้ย
หันไปดูข้างหลัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย นั่นดิเฮ้ย
เฮ้ยชุลมุนกันไปหมดเลยจะก็ทำไงดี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 
เฮ้ย โทรแจ้งตำรวจไหมบันนี่โทรแจ้งตำรวจ
เธอมีมือถือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ทำไงดีฉันไม่มีมือถือเหมือนกัน
แล้วจะโทรยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรดีอะไรดีอะไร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 
ทำไง เฮ้ย
อะไร
บันนี่มันตีกันใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ย ทำไงดีอะ
เฮ้ยคนที่มางานตายกันหมดแล้วเฮ้ย
โอ้ยเกิดเหตุแบบนี้ได้ยังไงนี่
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ทำอะไรเราเลยอ่ะ
เฮ้ยมาดู nurpo ดิเนโป
เฮ้ย
อุ้ย nurpo ตบ อ้าว
เฮ้ย nurpo โดนกิน
ว้าย เอ
มันไป้ไหนกันหมดแล้ว
ย ชายเก้าช่วยด้วย
บันนี่เธออยู่ไหน
แมงมุมไล่ฉัน
เธอถอยออกมาบันนี่
เอ้ยเกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนี่เฮ้ย
อ้า เฮ้ยแล้วเป็ดหัวลำโพงมาจากไหนอ่ะ
แล้วเปรตมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้
โอ้ย
ย
ชายเก้าฉันไปก่อนนะ ว้า
เฮ้ย
ยหนีไม่รอด
ทำไมงานนี้มันชุลมุนขนาดนี้เนี่ย